เจ็ดมหาสมัยสูตรต่อ ปุริมันจาติสังราชาทัตระโทปสาสติอันทปานังทิปติมหาราชายสติโสตาปิตัสสะภะโวนทนามามหภราทิมันโตชติมันโตวนาวันโตยสติโนมุทมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังตักขินันจาติสังราชาวิ รุนโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหภรา อิทิมันโตชติมันโตวนาวันโตยสติโนมุทมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจาติสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหภราอิทิมันโตชติมันโตวนาวันโตยสติโนมุทมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง อุตรัญจติสังราชากุเวโลตปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหภราอิทิมันโตชติมันโตวนาวันโตยสติโนมุทมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทตรัตโททักขิเนนะวิรุณโกปัจฉิเมนะวิรูปักโคกุเวโลอุตรังทิสังจตุโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสามทัตทังระมานาอัตทังสุ วะเนกปิราวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสธามายากุเทนตุวิเทนตุ นิภูจะวิภูโตสหะ อันทโนกามะเสโทจะ กินนะคันตุนิคันตุจะปนาโตโอปมัญโยจะ เทวสุโตจมาตลิอิตาเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโปอาคูปัญจสิโคเจวะติมภะ โรสุริยวัจสาเอเตจันเยจราชาโนคันธพาสหราชพิงมุทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภสานาคาเวสาราสหตัชกากัมภารัสสตราคูปายาคาสหยาติพียามุนาทตารัตทาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสหรันติทิพาติชาปักขิวิสุทธจักโข เวหายะสาเตวนะมัจจปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชามาสีสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สนหาหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปนาสรณะ มะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสตาภาตะโรวาสวัตเสเตทิมันโตยสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราเวทานเวขสาเวปจิติสิทิจะปหาราโทนมุจิสหะสจัญจะภาริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนหิตวา ภริงเสนัง ลาหุภัททะมุปาคมุงสมโยธานิภัททันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะ เตโชวาโยจตาขมุงวรุณาวารุณาเทวา โสโมจายสสะสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทัสสิเตสตถากายาสัพเพนานาตเวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทุจะเทวาสหรีจะอัสมาจตุเวยมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานัคตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวาสโวเสโทสโกปาคะปุรินทโท ทะเสเตสตถากายาสพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐคูสาภูเทวาชลมัคคิสิคาลิวะอารัตอริตกาจาโรชาจาอุมาปุปนิพาสิโน วรุณาสาธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุริยารุจลาอาคูอาคูวาสวาเนสิโนทัสสิเตสุตตากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามานุสามานุสุตตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อัฏฐาคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสสิโนทัสสิเตสุตถากายาสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตะขยหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหาระคชามิสกาจยสัสสิโนฐานะยังอาคาปชุนโน โยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเควิยาตุสิตายามากัตกาจยสัสสิโน สัมปิตการามสิตัมโชตินามาจะอาสวายิมาราติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสสิเตสุตตากายาสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสเพนานาตวนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหะ ปะพุทธชาติมัคคีลังโอคตินามะนาสวังทักเคโมคตรังนาคังยันทังวะอสิตาติตังสุภมะปร มะโตจะ พุตตาอิติมะโตสหะ สันนังก มาโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหัสสะพระมโรกานังมหาพรมาพิธิสติอุปปันโนชติมันโตพิสมากายโยชสสิโสตะเสถะอิสราคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจมัจจโตอาคาหาลิโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมาระเสนาภิกามิปัน สะ กันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหะทะพันธะทะอาเคนะพันธะมุมัตถุโวสมันตาปริวาเรธะอาโวมุนจิตถะโกจินังอิติตัตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมาหัจฉะสรังกตวานะเพระวังยะธาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสุวิชโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอัสยังวเสทันจะสพังพิญญายะวากิตวานะจักขุมามตโตมตยิสัทธาสัพเกสะสเนรุเตมารสนาภิกันตาเทวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปมะครุงตุตวาพุทธศาสนังวิตราเคหิปกามุงเนสังโรมัมปิอินชยุงสัพเพวะชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาเต